สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับผม krunanan เช่นเดิมนะครับ ในช่อง krunan Channel นะครับ เข้ามาแล้วนะครับนะฟังดูคลิปของคุณครูถ้าเห็นว่ามีสาระน่าที่จะแนะนำผู้อื่นต่อนะครับ หรือกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับผม คุณครูข้ามหน้า 75 มาก่อนนะครับนะเพราะว่าไม่ได้เตรียมเอกสารไว้ลืมนะครับ มาสอนหน้า 76 กันก่อนนะครับนะ เพราะว่าได้ทำหน้า 76 เอาไว้ โอเคครับเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับผมนั่นก็คือเป็นแบบฝึกหัดแล้วนะครับ ก็คือจบบทที่ 7 Self Check ตรวจสอบตัวเองก็คือทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเอง เป็นการทบทวนบทที่ 7 นะครับ คำสั่งที่ 1 คือดู the crossword นะครับ crossword ก็คือปริศนาคำไขว้นะครับนะ ก็เป็นรูปภาพนะครับผมคุณครูก็นำมาเฉลยให้แต่ว่าไม่สามารถเขียนลงไปในช่องนี้ได้ให้นักเรียนเขียนลงไปเองนะครับ ก็ไม่ยากเลยคุณครูนำมาให้แล้วคือหมายเลขหนึ่งตามภาพก็คือบัลเลริน่านะครับ ก็คือนักเต้นบัลเล่ B นะครับ A L L นะครับ E R I N A นะครับ ช่องละตัวละตัวพอดี แนวตั้งนะครับนะ แนวดาว แนวตั้ง หมายเลข3นะครับก็ nurse นะครับนี่นางพยาบาลนะครับ N U R S E นะครับ ก็ใส่ช่องละตัว หมายเลข5นะครับ แนวตั้งนะครับนี่นะครับ แนวดาว แนวตั้งก็คนนี้นะครับเป็น explorer นะครับ ก็คือนักสำรวจ ก็ใส่เข้าไปช่องละตัวนะครับนะ E X P L O R E R นะครับเห็นไหมครับ ตรงช่องพอดี โอเคนะ เพราะฉะนั้นแนวตั้งก็มีแค่ 3 ข้อเท่านั้นเอง ส่วนแนวนอนนะครับ หมายเลข 2 ก็ astronaut นะครับ นั่นก็คือนักบินอวกาศ ส่วนหมายเลข4นะครับผมก็เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ scientist นะครับ ส่วนหมายเลข 5 แนวตั้งแล้วนะครับ หมายเลข 6 แนวนอนนะครับ ก็คือนักร้องนะครับ นี่ถือไมโครโฟนอยู่ก็ singer นะครับ หมายเลข 6ไม่ใช่ singer โทษทีครับถือพู่กันแหมโทษทีครับนี่นักร้องอยู่นี่ พู่กันนะครับก็คือ painter นะครับ ผู้วาดภาพหรือว่าจิตรกรนั่นเอง ส่วนหมายเลข7นะครับ singer นักร้องนะครับแล้วก็หมายเลข 8 นี่อ่านว่า athlete นะครับนะแปลว่านักกรีฑาหรือนักกีฬาก็ได้นะครับ จบนะครับไม่ยากนะ ครูเป็นนั้นช่วยบอกคำศัพท์ให้แล้ว แล้วก็นำมาเขียนให้ด้วยนะครับ นักเรียนก็เติมเองได้เลย ไปข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 2 เขาบอกว่า write the date write the date ในที่นี้ปกติน่าจะแปลว่าจงเขียนวันที่แต่ไม่ใช่นะครับ ความหมายคือให้เขียนคศนะครับ คือคริสตศักราช ถ้า 1863 นะครับ ให้นักเรียนเขียนทีละ 2 ตัวนะครับนะ คุณครูในตอนแรกก็อยากจะอ่านเป็นคลิปเสียงนะครับ ให้นักเรียนเขียนเอง แต่ไม่เป็นไรครับนะช่วยเหลือนักเรียนเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้ ยากเย็นอะไรนะครับนะ เพราะฉะนั้นอ่านทีละ 2 ตัวก็อ่านว่า 1863 นะครับ อ่านทีละ 2 ตัวก็ 1955 นะครับ อ่านทีละ 2 ตัวก็คือ 1989 แต่นะครับตั้งแต่พศ 2000 ขึ้นไปนะครับ ให้อ่านว่า 2000 and นะครับนะ 2001 เหมือนปีนี้นะครับ 2022 นะครับ ก็ 2022 นะครับ อย่าไปอ่านว่า 20 นะครับ 22 อย่างนี้ผิดนะครับนะ พอขึ้นปี 2000 เนี่ย เขาไม่อ่าน 20 22 ไม่ได้อ่านอย่างนี้นะครับนะก็อ่านเป็น 2022 นะครับ ใส่ and เข้าไปด้วยนะครับ 2022 โอเคครับผมไปข้อที่ 3 ต่อนะครับ ข้อที่ 3 นี้ก็เหมือนกันนะครับ ความจริงคุณครูอภินันท์ไม่อยากที่จะเขียนให้เลยนะครับ ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ เพราะว่า มีนักเรียนจำนวนมากนะครับ ที่มาดูคลิปครูอภินันท์แล้วก็ไม่ได้ฟังนะครับเฉลยนะครับ ก็จะไม่เกิดความรู้นะครับ มาลอกไปอย่างเดียว คุณครูไม่มีเจตนาอย่างนั้นเลยนะครับนะอยากจะให้นักเรียนเข้ามาฟังนะครับ จะได้ความรู้นะครับผม โอเคครับ แต่ไม่เป็นไรครับ คุณครูก็เขียนให้แล้วนะครับ นักเรียนจะฟัง ถ้าให้ดีนะครับนะ ขอให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ ลูกจะได้เกิดความรู้นะครับคำสั่งก็คือ put the verbs นะครับ ก็คือให้นำคำกริยา in the brackets ในวงเล็บนะครับ into ก็คือทำให้เป็น the past simple tense นะครับ ก็คือ verb กริยาช่องสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำกริยาในวงเล็บนะครับ ใน bracket ข้อแรกก็คือคำว่า watch นะครับ watch เติม ed ก็เป็น watched เมื่อกี้นะครับให้ออกเสียงเป็นเธอ ก็ I watched TV last night นะครับ ฉันดูทีวีเมื่อคืนที่แล้ว แต่มายากตรงที่ข้อปฏิเสธนี้นะครับนะข้อปฏิเสธนี้นักเรียนต้องจำ หลักการทำประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามนะครับนะ โดยครูนันให้ท่องว่าถ้า verb to have ไม่มี verb to be modal verb ไม่อยู่ให้เอา verb to do มาช่วยนะครับนะจำหลักเทคนิคการจำตรงนี้ไว้หรือจำสั้นๆว่ามีคำกริยาอยู่นะครับ play เป็นคำกริยา นะครับนำ verb to do มาช่วย แต่ให้ทำเป็น past simple tense ก็ต้องเอาคำว่า did นะครับ แล้ว not เราจะใช้เป็น did not ก็ได้ แต่คุณครูใช้ตัวย่อเป็น didn't แล้ว play ก็ต้องตัด ed ออกนะครับนะมี didn't อยู่ข้างหน้าแล้ว อย่าไปใส่ ed ที่ play เข้าไปอีกนะครับ ไม่ได้นะครับนะผิดทันที ก็เป็น he didn't play basketball yesterday เขาไม่ได้เล่นบาสเกตบอลเมื่อวานนี้ ส่วนข้อที่ 4 นะครับ แค่เติม ed เท่านั้นเองนะครับ เป็น walk นะครับ walked เมื่อกี้อ่านมาแล้วนะครับ walk ให้อ่านออกเสียงเถอะนะ walked เติม ed นะครับ late yesterday นะครับwork ตัวทีก็ไม่ใช่ walk แหมขออภัยด้วยครับ work นะครับ ก็คือทำงานนะครับ เขาทำงานสายนะครับ late เมื่อวานนี้นะครับทำงานสายก็คือมาทำงานสายนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่5ข้อที่ 4 นะครับ ก็คล้ายกับข้อที่ 2 นะครับนะมี visit เป็นคำกริยาอยู่นะครับ เอา verb to do มาช่วยก็คือ did เหมือนเดิม แล้วก็เป็น didn't นะครับ visit ก็ห้ามเติม ed เหมือนเดิม เป็น they didn't visit us last weekend นะครับ พวกเขาไม่ได้มาเยี่ยมพวกเรานะครับ us แปลพวกเราเมื่อวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่แล้ว ส่วนข้อที่ 5 นะครับคำว่า travel เฉยๆนะครับนะเป็นช่อง 1 มีตัว L ตัวเดียวนะครับ แต่เมื่อเป็นช่อง 2 ให้เติมตัว L เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับนะ นี่คือข้อน่าสังเกตก่อนที่จะเติม ed นะครับ ก็เป็น traveled นะครับ to Spain last summer พวกเขาไม่ใช่พวกเขาเขาผู้ชายคนนั้นนะครับ ได้เดินทางไปสู่ประเทศสเปนนะครับ เมื่อฤดูร้อนที่แล้วจบเลยนะครับ โอเค ไปต่อข้อ 4 ครับ ข้อ 4 นะครับคำสั่งว่า put the words นะครับ ให้นำคำศัพท์ต่อไปนี้นะครับ หลายๆคำศัพท์เติม s in the correct order ก็คือเรียงให้ถูกตามลำดับหลักไวยากรณ์นั่นเองนะครับ in the correct order เขาให้มาแบบสลับกันนะครับ where you yesterday were นะครับ เราก็ต้องมาเรียงเสียใหม่ ตอนแรกคุณครูอภินันท์ก็ว่าจะบอกสอนว่าให้เรียงเป็น where were you yesterday นั่นแหละ แต่ว่าไม่อยากเขียนให้ดู ก็สงสารนักเรียนอีกนะครับนะกลัวนักเรียนที่เรียนอ่อนๆนะครับนะเขียนไม่ถูก ก็จำเป็นต้องเขียนให้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะครับ ลูกนะตั้งใจฟังนะครับ จะได้เกิดประโยชน์ หลักการเขียนประโยคคำถามนะครับนะ WH question ก็เป็นหนึ่งในประโยคคำถามนะครับ where when why นะครับนะ จะตามมาด้วย verb ทั้ง 4 ก็คือ verb to be verb to do verb to have modal verb นะครับนะอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้น where ก็จะตามมาด้วย were ทันทีเลยจำไว้เลยนะครับนักเรียน แล้วก็ตามมาด้วยประธานแล้วก็คำอื่นที่เขาให้มานะครับ Where were you yesterday นะครับเวลาออกเสียงก็ออกเสียง yesterday นะครับ ห้ามออกเสียงว่า yesterday ไม่ได้นะครับนะ Where were you yesterday ก็แปลว่าคุณอยู่ที่ไหนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ were แปลว่าเป็นอยู่คือเป็นกริยาแท้ ส่วนข้อที่ 2 นะครับนะก็ he didn't watch TV yesterday นะครับ เขาไม่ได้ดูทีวีเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนข้อที่ 3 นะครับ Did they play football yesterday ตรงนี้เป็น yesterday นะครับนะเพราะว่าขึ้นต้นด้วย verb ต่างๆ เป็นประโยคคำถาม ยกเว้นขึ้นต้นด้วย WH นะครับ เสียงไม่ต้องสูงนะครับ แปลว่าพวกเขาเล่นฟุตบอลไหมเมื่อวานนี้นะครับ หรือว่าพวกเขาเล่นฟุตบอลใช่หรือไม่ ข้อที่ 4 นะครับ Picasso was a painter นะครับ ให้นักเรียนสังเกตด้วยดีนะครับข้อที่ 4 นี้ให้สังเกตเครื่องหมายด้วยนะครับ ถ้าเครื่องหมายไม่ได้เป็น question mark นะครับ นักเรียนอย่าทำเป็นประโยคคำสั่งนะครับอย่าทำเป็นประโยคคำถามนะครับ ถ้าเป็นประโยคคำถามก็จะเป็น was Picasso a painter ก็จะแปลว่า Picasso เป็นจิตรกรใช่หรือไม่ แต่ในเมื่อไม่มีเครื่องหมาย question mark ก็เป็นเครื่องหมาย full stop นะครับ ก็จะกลายเป็น Picasso was a painter ก็คือ Picasso เป็นจิตรกรเป็นประโยคบอกเล่านะครับ หรือเป็นประโยค affirmative นั่นเองนะครับ ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็เห็นไหมครับ WH question จะตามมาด้วย verb นะครับ นี่ตามมาด้วย verb to be นี่ตามมาด้วย verb to do นะครับ ก็เป็น when did he die นะครับผม แล้วเขาเสียชีวิตเมื่อไหร่ อันนี้หลักไวยากรณ์อย่างนิดหนึ่งนะครับนะ WH question นะครับนะ where when where why ตามมาด้วย verb กริยาทั้ง 4 นี้นะครับ verb ทั้ง 4 นี้ แต่ถ้า what นะครับนะตามมาด้วยคำนามก่อนก็ได้ แล้วถึงจะตามมาด้วยกฎที่ว่าดังกล่าวนะครับ เช่นอาจจะ what color do you like คุณชอบสีอะไร what color ตามมาด้วยคำนามก่อน แล้วก็ยังตามด้วยกฎก็คือ verb to do verb to be นะครับ verb to have ที่เป็นโครงสร้างของ tense และก็ modal verb อันนี้คุณครูพูดให้ฟังก่อนนะครับนะ แล้วนักเรียนติดตามคุณครูไปเรื่อยๆ ฟังไปเรื่อยๆ ก็จะทราบว่าหลักการใช้ WH question นั้นใช้อย่างไร และคุณครูก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ใน krunan Channel เข้าไปดูได้เลยนะครับ มาดูข้อที่ 5 กันต่อนะครับผมข้อที่ 5 นั้นนะครับคำสั่งบอกว่า fill in fill in ก็คือให้เติมลงไปข้างในนะครับ เติมคำว่าอะไรบ้างก็คือเติมคำว่า was นะครับ เติมคำว่า were or แปลว่าหรือนะครับ หรือเติมคำว่า did นะครับ เติม 3 คำเท่านั้น then และแล้วนะครับให้ answer ให้ตอบ the question ก็คือคำถามหลาย ๆ ข้อนะครับ เติม s นั่นก็คือ 5 ข้อนั่นเอง ทีนี้นักเรียนวิธีทำแบบฝึกหัดแบบนี้นะครับ นักเรียนลองดูวิธีที่คุณครูอภินันท์จะเฉลยให้นะครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ผมจะได้ความรู้แน่นอน ข้อที่หนึ่งที่คุณครูเติมให้ว่า was นะครับ นั่นก็คือ Einstein นะครับ an inventor inventor แปลว่านักประดิษฐ์นะครับไอน์สไตน์เป็นชื่อคน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือก 3 คำศัพท์นี้นะครับนะ were ตัดทิ้งไปได้เลย เพราะใช้คู่กับประธานพหูพจน์ไอน์สไตน์เป็นเอกพจน์ ทีนี้ระหว่าง was กับ did นะครับนะ did คือ verb to do นะครับนำมาใช้ในกรณีที่มีคำกริยาอยู่ เห็นไหมครับนะเทคนิคการสอนของครูพินานี่เน้นเสมอ ถ้ามีคำกริยาอยู่เอา verb to do มาช่วย แต่ประโยคนี้ไม่มีคำกริยาอยู่เลย เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือคำว่า was ตัวเดียว เห็นไหมครับ นี่คือหลักการนะครับนะการทำแบบฝึกหัดของครูพี่นันแม้นักเรียนจะแปลไม่ค่อยออก แต่ถ้านักเรียนจำหลักการของครูพี่นันได้นะครับ ก็จะทำถูกทันทีเลยข้อนี้ เมื่อขึ้นต้นด้วย was นะครับ ก็ต้องตอบด้วย Was เช่นเดิมนะครับ แต่เป็นประโยคปฏิเสธ ก็ต้องเป็น was not หรือ wasn't นะครับ ข้อที่ 2 เห็นไหมครับ ตามทฤษฎีเดิมนะครับ walk เป็นคำกริยานะครับนะ มีคำกริยาอยู่ต้องเอา verb to do มาช่วยนะครับ ก็เลยเอาคำว่า did ก็แปลว่าคุณได้เดินไปสู่โรงเรียน หรือคุณได้เดินไปโรงเรียนเมื่อวานนี้ใช่หรือไม่ ก็ถาม did ก็ต้องตอบ did นะครับนะก็ต้องตอบ yes I did อย่าไปตอบ yes I walk นะไม่ได้นะครับ ผิดทันที เห็นไหมครับ ไม่ต้องไปนึกถึง was were อีกแล้วนะครับนะนึกถึง verb to do อย่างเดียว ข้อที่ 3 ก็เช่นกันนะครับนะมีคำว่า play อยู่นะครับ ก็คือมีคำกริยาอยู่เอา verb to do มาช่วย ก็เป็น did he play tennis yesterday เขาได้เล่นเทนนิสเมื่อวานนี้ใช่หรือไม่ ตอบ no ก็ no he didn't นะครับ หรือ no he did not นะครับนะ จบเลย ส่วนข้อที่ 4 นะครับผมก็เหมือนกันนะครับในประโยคนี้ไม่มีคำกริยาอยู่เลย เมื่อไม่มีคำกริยาอยู่เลยนะครับ ให้ดูประธานนะครับ ประธานเป็นพหูพจน์เพราะฉะนั้นต้องคู่กับ were เพราะเขาให้เติมแค่ 3 คำเท่านั้น เห็นไหมครับนักเรียนนี่คือวิธีทำแบบฝึกหัดนะครับนะ ก็แปลว่าพวกเขานั้นอยู่นะครับ were เป็น verb to be นะครับนะ ซึ่งเป็นรูปอดีต ก็มันแปลว่าเป็นอยู่คือ พวกเขาอยู่ที่สวนสาธารณะเมื่อวานนี้ใช่หรือไม่นะครับ ตอบ yes ก็ต้อง yes they were จบเลย ส่วนข้อสุดท้ายท้ายสุดก็ถ้าเข้าหลักเหมือนข้อ 2 ข้อ 3 นะครับ มีคำกริยาอยู่คือคำว่า call นะครับ ซึ่งแปลว่าเรียกหรือแปลว่าโทรศัพท์ แต่ในที่นี้คือได้โทรศัพท์นะครับ หล่อนได้โทรศัพท์หาคุณ เมื่อวานนี้ใช่หรือไม่ตอบว่า no ก็ no she didn't จบเลย ถาม did นะครับ ตอบ did not นะครับนะ ถาม were ก็ต้องตอบ were นะครับ แค่นั้นเอง โอเคนะครับผมเป็นอันว่าข้อที่ 5 ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ไปข้อที่ 6 ครับ Match the question to the answer นะครับ ก็คือให้จับคู่นะครับคำถามนะครับกับคำตอบคำถามข้อที่หนึ่งนะครับ ก็ถามว่า when was Picasso born นะครับ แปลว่าปิกัสโซเกิดเมื่อไหร่ ถ้าเรามาดูนะครับในหมวด B นะครับ จับคู่เราก็จะเห็นคศเพราะงั้นเราเดาได้เลยนะครับคศไหนที่ขึ้นก่อน นั่นก็หมายความว่าเป็นคศที่เกิด เราก็ตอบข้อ C นะครับนะ in 1881 นะครับ ก็คือในคศ 1881 ก็นำพยัญชนะ C มาใส่หลังเลข 1 ข้อที่2 When did he die นะครับเขาเสียชีวิตเมื่อไหร่ก็แน่นอนนะครับคศที่เลขมากกว่าก็คือคศที่เสียชีวิตนะครับ ก็นำพยัญชนะ A มาใส่หลังเลข 2 What was he นะครับแปลว่าเขาเป็นใครนะครับนะเขาเป็นอะไร หรือเขาทำงานอะไรนั่นเองนะครับ ก็จะตอบพยัญชนะ D นะครับ หลังเลข 3 ก็คือ an artist นะครับเขาเป็นจิตรกรเป็นศิลปินนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่4นะครับ Where was he from หมายถึงว่าเขาเป็นคนประเทศไหนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่าเขามาจากไหนนะครับนะเขามาจากไหนนี่ไม่ได้หมายถึงว่าเขาไปธุระที่ไหนมาไม่ใช่นะครับนะ คือเขาเป็นคนประเทศไหนนั่นเอง เราก็ตอบตัว B นะครับนะหลังเลข 4 ก็คือเป็นคนประเทศสเปน จบนะครับผมสำหรับ self check นะครับในบทที่ 7 นะครับนะครับมาดูมุมยิ้มกันนะครับแหมวันนี้คุณครูพี่นันนะทำเอกสารผิดพลาดไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ต้องขออภัยจริง ๆ เลยนะครับนะ มุมยิ้มนะครับก็คือเป็นการ์ตูนนะครับผม SMILE อ่านว่า smile นะครับ แปลว่ายิ้มคุณครูก็เลยแปลว่ามุมยิ้มนะครับ คนที่ใส่หนวดนะครับไม่ใช่คนที่ใส่หนวด <laughs> คนที่มีหนวด นั่งอ่านเอกสารอะไรอยู่สักอย่างนี่นะ นั่งเอกเนกอย่างนี้นะครับ แล้วก็พูดกันว่า you have got very bad marks in history นะครับถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่าคุณนะครับมีสัญลักษณ์หมายเหตุสัญลักษณ์เอาไว้นะครับ mark เอาไว้นะครับทำเครื่องหมายเอาไว้ว่าเป็นคนไม่ดีนะครับ หรือว่าทำเครื่องหมายว่าไม่ดีนะครับนะในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับ คนที่ฟังนี้ก็เลยตอบว่า well I can't answer questions about things that happened before I was born แปลว่าโอ้นะครับนะ well เป็นคำอุทานนะครับ ฉันไม่สามารถตอบคำถามเกี่ยวกับสิ่งซึ่งเกิดขึ้นก่อนที่ฉันจะเกิด นักเรียนหัวเราะแล้วหรือยังครับ นั่นก็หมายความว่าคนนี้บอกว่าคุณถูกทำเครื่องหมายไว้ว่าเป็นคนไม่ดี หรือว่าถูกทำเครื่องหมายว่าไม่ดีในประวัติศาสตร์ แกก็เน้นคำว่าประวัติศาสตร์คำว่าประวัติศาสตร์ก็คือก่อนที่แกจะเกิดขึ้นมานั่นเอง <laughs> เพราะฉะนั้นฉันก็ไม่สามารถตอบได้หรอกว่าฉันใครมาทำเครื่องหมายไว้ว่าฉันเป็นคนไม่ดีในเหตุการณ์ไหนเมื่อไหร่ เพราะฉันตอบไม่ได้หรอกฉันยังไม่ได้เกิดนั่นเองนะครับ ถ้า ขำแล้วก็ช่วยหัวเราะนิดหนึ่งนะครับนะ <laughs> นะครับตลกฝรั่งบางทีก็ตลกยากเหมือนกันนะครับนะ โอเคครับกับผมผิดพลาดประการใดวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ จบหน้าที่ 75 นะครับ ถ้าเกิดข้อ 5 ยังไม่ได้เฉลย เดี๋ยวคุณครูนำมาเฉลยแนบท้ายอีกทีหนึ่งนะครับนะในโอกาสต่อไป วันนี้ก็ขอจบการไลฟ์สดนะครับ หรือว่าการบันทึกคลิปของกับผมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับนะ เปิดมาเจอช่อง krunan เนี่ยสโลแกนของช่องผมนะครับนะก็คือภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจนะครับ English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม วันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม
Alright. Okay. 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 Alright, alright, alright. Okay. Okay.